ทุ่งสีทองมองสวยวิไล แผ่นดินทองเป็นของไทยทำได้เป็นของเรา เสร็จจากงานการ
ครับสวัสดีครับผมอัครวัฒน์ครับจากอุบลราชธานี วันนี้ผมพามาเยี่ยมสวนพริกของคุณพ่อเสา นะครับซึ่งเดิมทีตอนมาพบครั้งแรกเนี่ย สวนที่นี่เป็นกุ้งแห้งนะครับกุ้งแห้งกำลังระบาด พริกกำลังเปื่อยนะครับแล้วก็ ไม่น่าจะกอบกู้ได้ในความรู้สึกของชาวสวนนะครับแต่เบื้องต้นผมได้นำ ผลิตภัณฑ์ของ organellelife นะครับเป็นซอยไลท์เป็นคาร์บอกซิลเป็น เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบ มาค่อยๆลำดับให้คุณพ่อท่านได้ เอามาใช้ในสวนนะครับซึ่งเริ่มทีเดียวผมได้ใช้ซอยไลท์นะครับผสมน้ำให้คุณพ่อได้ฉีดพ่นลงที่พื้นแล้วก็ ใช้คาร์บอกซิลกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ฉีดพ่นที่ใบและหมากและผลทั้งหมดนะครับโดยการ ดูแลสวนด้วยตัวเองนะครับผมขออนุญาตนำพา ความรู้สึกที่ดีที่สุดที่ได้ได้พบกับผลิตภัณฑ์ทั้งคุณพ่อคุณแม่และก็ลูกสาวที่ดูแลสวนถึงความเปลี่ยนแปลงอพอเห็นสวนครับพอเบิงสวนเจ้าของแล้วมันมันดีขึ้นพิษหูพิษตาจังใดหรือมันพ่อคือต่อได้จังใดพอเว้าให้ข้าเจ้าได้ฟังน้ำแน่ครับ
เพราะว่าตอน ตอนมาพ่น มาสีดตอนนั้นมันมันมันเป็นแห้งนะ เป็นแห้งก็เลย
จนสิถิ่มเขา
มามาสีด สิทิมแล้วม้วนนั้นสิทิมแล้ว
เพิ่นมาขอว่าจะเฝ้าทิมให้ได้ล่อง
ก็เลย เพราะว่า
ได้รับรู้น้ำกัน
ไหนมาลองเบิ้งบัดนี้ลองเบิ้ง มาสีดมันก็
ดีว่าดีขึ้น
หยุดมันก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะ
หน่วยมันก็รู้สึกว่ามันตึงกว่าเก่า
หน่วยมันก็ตึงขึ้น มัน
ใบมันก็บานขึ้น
แข็งใบมันกับบานมันก็ ทุกผ่ามันก็ดีขึ้นบาดนี้
สีดีสีสวย ผลตึงมี
น้ำหนักน้ำหนัก
น้ำหนักมันก็หนักนะ
มีน้ำหนัก ผลก็สิเรียบ เป็นผลเรียบ
สีใสๆเป็นสะท้อนพ่อได้เห็นเนาะ
บ่หยาบ สีใสๆ เป็นสะท้อน
หน่วยมันก็เศร้าหยิก
อ่าเศร้าแล้วเศร้าหยอ
แต่ก่อนมันก็
เหมือนก็ยืดแต่ว่า
เห็นกับตาเลย
อ่าเบิงเบิงหน่วยที่ออกใหม่นะครับสำหรับพ่อศาสตร์ถือจุดมันแล้วนะครับ ตรงที่เหี่ยวก็จะเหี่ยวแห้งจะกรอบนะครับมีความมั่นใจว่าโรครามูลมูนี่บ่ต่อไปแล้วนะครับเป็น
เห็นกับตาเลย
เห็นกับตานี่ละที่เราเหี่ยวเสร็จแล้วม้วนที่ยังคงอยู่เป็นจังไดครับพี่มีความรู้สึกว่าหน่วยมัน
พ่อฉีด ฉีดพ่นแล้วนี่มันก็สิเหี่ยวเขานี่
เออเหี่ยวเขา
เห็นกับตาเลยนี่
ตัวที่อยู่ตัวที่บ่เน่าก็คือตึงให้เห็น
ตึงเลยมันก็ตัวที่มันสมบูรณ์มันก็สิตึง
เอ่อดอกก็ออกไม้ท่านไล่มา
แตกกิ่งแตกงาแตกผลแตก
แตกซ่อขึ้นไม่
แต่ช่อ
ช่อ
แล้ว
นี่ละ
ขึ้น
ซอขึ้นมามันก็งามกว่าเก่า
แตกดอก ออกเป็นช่อๆเลยนี่ มันก็ได้ผล
มั่นใจขึ้นเนาะ
พ่อฉีดยาลงไปมันก็ได้ผล
มันมันใจ
ก็ดีใจ
ดีใจแล้วบาด
ดีใจแล้วบัดนี้
ว่ามันสิได้เก็บได้ยังอีกบาดนี้
ได้เก็บไปอีกดนได้เนาะพ่อเนาะบัดนี้เนาะ
ครับมันก็จะเก็บไปดน
อ้าว
ดนหลาย
เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาทันเวลาเนาะพ่อเนาะ
คันมาบ่ท่านนี่แปลว่าทีมไปซื่อๆนะ
ทิมไปแล้วว่าซั่นซะ
ทีมไปแล้วที่ทีมแล้ว
ครับ
ก็เลยมามามาท่านนะ
มวลเรานี่แม้นมันบ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวนี้เนาะพ่อเนาะบนความตั้งใจของผลิตภัณฑ์ของ organellelife นี่มันบ่คงบ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในทันทีแต่ว่าหลังจากเฮากอบกู้ได้เอาซ้ำห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเบื้องต้นแล้ว มั่นใจว่ามันจะค่อยๆหายแล้วมันจะบ่กลับมาอีก
ก็ดีแล้ว
ถือว่าเป็นความตั้งใจที่อยากจะถ่ายทอดสู่กันไป
ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ดีแล้ว
เออเอาจักห้าสิบเปอร์
งวดนี้มันก็
เพราะว่าของโซเลย
ใบ
สีสดสวยเลยเด้บาดเด้
เด้
ใบก็เขียวขึ้น
น้ำหนักก็พอได้การแล้วได้บัดนี้เนาะ
พอจะเอา เอายาต้นมาใส่นี่มันก็
บ่แม่นบ่แม่นดี
โอ้ยสุดยอดนะ
เอาซอยไหลมาใส่ละดี
ดีใจนะบาดนี้
คาร์บอกซิล
สิได้เก็บละบาดนี้ มันร่วงออกเด็ดม้วนม้วนม้วนสีด อันนั้นยาวแล้วก็แหงกรอบล้นออกวันซะ นี่
ผมขออนุญาตให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ได้ดูตรงที่เหี่ยวเฉามากๆนะครับหลังจากที่ขออนุญาตให้ดูกับผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะครับสำหรับ ผลที่เป็นอยู่แล้วถ้าไม่ฉีดจะออกอาการแฉะนะครับซึ่งก็จะเป็นที่หมักหมมของเชื้อรารอการระบาดแบบนี้ฮะถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ฉีดมันจะมองเหมือนแฉะนะครับแต่ว่าหลังจากฉีดใส่ไปแล้วเนี่ยในระยะเวลาใกล้จะเริ่มกรอบและเฉาและก็จะร่วงหล่นหลุดไปแล้วภาพเหล่านี้ จะค่อยๆหายไปจากสวนพริกทุกสวน ซึ่งผมมีความมั่นใจว่าหลังจากนี้ไปอีกสามวันผมจะซ้ำด้วยคาร์บอกซิลแล้วก็จะเพิ่มเติมด้วยไบโอเจ็ตที่จะเพิ่มยอดเพิ่มกิ่งเพิ่มดอก นะครับเพราะฉะนั้นพริกตรงนี้การันตีได้ว่าจะได้เก็บไปอีก หลายเดือนนะครับ สองถึงสาม เดือนน่าจะ ยังมีน้ำหนักที่ดียังมีหมากมีดอกมีผลให้ได้ต่อเนื่องนี่คือความจริงของผลิตภัณฑ์ organellelife ถ้าถ้าไม่มี คุณภาพคู่ชีวิตเข้ามาช่วยสวนนี้ก็จะไม่ได้ตังค์แม้แต่บาทเดียวคงจะต้องเริ่มใหม่อีกครั้งแต่มาถึงตรงนี้ได้เพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดอาจจะสูงสุดที่หกหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสุดยอด
สุดยอด
น้องพ่อสุดยอด
สุดยอดแล้ว
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณคุณพ่อนะครับที่ให้เราได้มาเยี่ยมชมถึงสวน
นี่ไม่ได้ฉีดมันจะ
ขอบคุณบริษัท organellelife ที่เอาผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้ถึงมือเกษตรกรโดยตรงขอบคุณครับ
อ่าที่ที่เป็นเป็นถ้าว่าไม่ใช้นะมันถึงหนักกว่านี้ คือเราต้องใช้ตั้งแต่เด็กๆใช้ตั้งแต่เขาไม่ทันเป็นนะนะ ป้องกันแม่มันเป็นนะ
นี้เป็นสวนของพี่บุญมีสวนของพี่ปราณีที่บ้านหนองนกทานะครับก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะนำผลิตภัณฑ์ของ ซอยไลท์เข้ามาใช้แล้วก็คาร์บอกซิลเข้ามาใช้นี่ พริกจะเป็นอาการแบบนี้นะครับค่อนข้างมากทั้งในสวนนะครับที่ จะเป็นใบเป็นจุดแล้วก็กรอบเกรียมเชื้อราลงนะครับ เสร็จแล้วผมแนะนำให้พี่เอาซอยไลท์นะครับผสมกับน้ำแล้วฉีดพ่นไปที่พื้น นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับซอยไลท์ตัวนี้นะครับละลายน้ำฉีดพ่นลงที่พื้นเสร็จแล้วใช้คาร์บอกซิลนะครับ ฆ่าเชื้อที่อยู่ด้านบนนะครับ ผ่านไปกี่วันแล้วครับพี่
สี่วันครับ
สี่วันนี้นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือนะครับมันจะมีการแตกยอดใหม่นะครับมีแตกยอดใหม่มีมียังไงบ้างครับพี่บุญมีเล่าให้เพื่อนฟังครับ
แตกยอดใหม่ครับ มันมันแตกยอด
เบาเบาบันเท้าก็ได้
มันแตกยอดนี่งามครับ
มันแตกยอดใหม่
ครับ
ใบลื่นออกบ่มีจุดด่างคือเก่านะค่ะ
หน่วยบักพริกเป็นจะไดครับพี่มีความรู้สึกว่ามันเง่าส่งเป็นตะนัก
ว่าบักพริกซอใสขึ้น เป็นตามีน้ำหนักดีกว่าเก่านะ
ครับ เนาะ
คือมันเป็นแห้งแล้วนะเนาะ
มันมัน
เป็นแห้งจนสิ
มันเป็นแห้ง
เป็น
บ่ได้หน่วยเด้
อีหลีจนน่าตกใจเหมือนน่ะ
เราสิบะทิมเหรอเราว่าเราสิบ่เอาพุ่นละเอาทำพ่อได้หน่วยสิบ่ใส่หยังแล้ว นะครับ
พอมาใส่อันนี้เพิ่นน่ะดีใจเพิ่นว่าความหวังเพิ่นกลับคืนมา
อ่า
เออ
บ้านนี้เป็นอยู่ที่บ้านอะไรครับ
อยู่บ้านหนองนกทาครับตำบลคำไหลอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี นะครับพี่แกเป็นคนทำสวนจริงมีสวนแตงโมมี สวนถั่วฝักยาวแตงกวา นะครับอยู่ในที่บริเวณที่ใกล้เคียงกันริมห้วย นะครับหลังจากใช้ตรงนี้เห็นผลแล้ว จึงจะนำพาผลิตภัณฑ์พวกนี้เข้าสู่แปลงที่อยู่ใกล้เคียงต่อไป ครับฝากเป็นความหวังครับคงจะพอมองเห็นความหวังได้บ้างกับสวนพริกที่ แก้ปัญหามาไม่ได้ไม่รู้กี่สิบปีนะครับถ้ามันช่วยได้แล้ว ไม่อยากให้ช้า
ครับ ผมเฮ็ดสวนมาก็หลายปีอยู่
อ่า อ่าฟังฟังความรู้สึก
สิบกว่าปี
สิบกว่าปีแต่ว่า ปีไรปีเสีย สิมาลองตัวนี้เบิ่งขั้นขั้นใดตัวนี้ก็สิใส่ตัวนี้ไปเลย
ปีใดปีเสีย อ่า ฝากฝากเป็นความตั้งใจเป็นความหวังให้พี่น้องเกษตรกรผู้เพิ่นเฮ็ดผู้เพิ่น นี่นำ
นี่ครับ
นะครับ
ใส่สองอย่างนี่รู้สึกว่าดีขึ้น
เนี่ยดูดูพริกได้ครับดูดู
หน่วยมันงามเนาะ
ดูพริกเนี่ยมันเป็นเงาเป็น ผมมีความมั่นใจว่า น้ำหนักหนักจนน่าใจหายสำหรับคนรับซื้อ
ฟักก็ฟักตรงดีบ่เบี้ยว
ฟักตรงดีม่วมนี่นี่คือภาพที่มันปรากฏ ยืนยันว่าผมจะดูแลเคียงข้าง ผมจะอยู่เคียงข้างเพราะได้ซอยกัน
ครับ
ซอยกันดูแลถ้ามันเป็น ความจริงปรากฏไป ให้มันขจรกระจายไปนี่แหละที่บอกเล่ากันไปต่อๆไป ครับ
เหลือไปนู่นเลยนะเหลือไปไปถั่วฝักยาวได้เลย
ครับ สวนพริกแปลงนี้อยู่ที่อำเภอโขงเจียมนะครับเป็นของพี่เปิ้ลนะครับ กำลังทดลองผลิตภัณฑ์ที่